สวัสดีตอนแรงๆครับพี่น้องสุภสุขคนครับผม พาพี่น้องมาตอนนกเขาครับจองบ่ายครับผม เอาดินมาลงดินครับ นี่ครับ ขันอยู่นี่ครับพี่น้องนกเขา ต้นขามนี่ครับ ผมเห็นร้านไว้นี่ครับพี่น้อง ใส่บ่วงไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแต่เอาดินมาตั้งครับผม เช้านี่ก็บ่ได้ครับพี่น้อง เถียน เถียนมาทำงานครับ บ่ายก็เลยเอาดินมาลงดินครับแถวนี้ เป็นตะมันมุ่นี่ เอาดินมาลงนี่ครับพี่น้อง แล้วก็ไม้ที่เน้นไปนี่ครับ ยังจะได้ยินเสียงครับผม โอเคครับพี่น้องหาหมองลบตั้งบนครับ ลงแล้วครับพี่น้อง ลงไปแล้วครับ ลงไปแล้ว เดินแล้วครับอันนี้ โอ้คูดีครับพี่น้องตัวนี้ บังขี้ไถครับพี่น้องเดี๋ยวก็เห็นครับ ไปถึงแล้วครับพี่น้องไปครับบัดนี้ เอาถึงแล้วครับ เอา หลุด โอ้ย หลุดเองไดพี่น้องโอ้ย หลุดใจครับ หลุดจ้อย โอ้ย หาเอ้ย หลุดได้เสย ใส่น้องบ่วงมัน โอ้ยหมดคำสิเบา หลุดได้เสยพี่น้องเอ๋ยขนาดติด จนว่าบ่วงฟงดงดงไปไหม โอ้ยเนาะเงือดไหล เสียดายดิ ว่ากำว่าดีเลยว่ะ หลุดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่แต่บ่วงครับผม โอ้ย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  จังใดคือหลุดได้ฮะนี่ โอ้ย ระยงระเยงเลยครับบัดนี้ โอ้ ไม่อยากพลาด มันเอเล่เล่บ่วงบัดนี้ บินลากบ่วงขึ้นไปแล้วหลุดเลยไหมพี่น้องโอ้ย เงือดไหล โอ้เทียมคือบ่หลุด ถ้าว่าติดแล้วก็ได้ อืม เอ้าหลุดก็หลุดตัว เห็นได้สินะบ่ได้อีกแล้ว <laughs> วันเช้านี่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยพะเนียดก็ได้ ตอนบ่ายก็บ่ได้อีกเอ้าโอ้ยมันบ่หมานอีเลย เจ๊งเลยครับพี่น้อง พลาดอีกแล้วดิน <laughs> บ่ลงดินก็บ่ได้คือเก่า เอาเดี๋ยวลองใส่พะเนียดเบิ่งครับ นกมันมีหลายตัวอยู่อยู่นี่ เหมือนอีหลีพี่น้องนกตัวนี้ เมื่อกี้รุดบ่วงมาใส่พะเนียดมันยังมาเข่าเฉยนะ โอ้หามือ ดื้อดีครับ โอ้โหดีดีพี่น้องเอ้ยเสียดายมันหลุดบ่วงของหันนี่ มันมาตื่นหรอกครับมันหวานมันขามันของหยาอะไรพวกนี้ พัวเอา เข้าไปแล้วพี่น้อง เอาไปนาพะเนี่ยแล้ว นี่แหละพี่น้องมันอยู่ในกลุ่มนี่แหละพะเนี่ยนะ เดี๋ยวพะเนี่ยดู เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อย โอ้เอาจนได้อีหลีอ่ะมันเอาอีหลี ฮะ เอา ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องมันแมนบ่ นั่นมันยังเหียกเสืออยู่นั่น เพราะว่ามันโดดใส่พะเนียดแล้วดิ ที่บอกว่าหลุดอีกเด้อ มันยังเหียกยังคู่สู่นกต่อเสยครับพี่น้องเงือดไหล โอ้ยนกตัวนี้มันเกินไปแล้ว โอ้ยโอ้ย มันแม่นอยู่บ่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับว่ามันแม่นอีหลีบ่ มันยังคู่สู่นกต่อเหียกใส่กันกับบักดินเสย ผมว่ามันโดดใส่พะเนียดดังพัวเลยดิ ฮะ โอ้ยบ่แม่นครับพี่น้อง มันอีกตัวหนึ่งถือครับผมโอ้ย บ่แม่นตัวมันเหียกใส่ถือครับ ผมใช้ตัวแม่ล่ะครับพี่น้องเอ้ยบาด ได้ตัวแม่อีกบ่บาด ผลมันบ่แม่นตัวนั้นครับพี่น้องบ่แม่น สงสัยตัวแม่ครับ โอ้ยเนาะจะได้เด้เนาะอย่างอีก โอ้ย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  ใช้ได้นกแม่แล้วครับกินก็ได้โอ้ย นึกว่ามันถือพะเนียดแล้วมันยังคู่เสยมันบ่แม่นน่ะ นกแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ตัวแม่อีหลีครับ ถือนก ได้ตัวแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ เดี๋ยวผมห่างใส่ไม้ครับปลดก่อน ใส่ไม้ครับพี่น้อง โอ้ยว่าแม่นตัวนั้นโดดว่ามันได้ตัวมันแล้ว ว่าโยมมึงเหียกใส่กระบอกดินเสืออยู่ ที่ไหนได้ตัวเมีย เสียงเลยวะ เฮ้า เดี๋ยวขึ้นหางไหมครับพี่น้องผมว่ามันเข่าอีกอยู่ตัวนี้ มันต้องเข่าละ เดี๋ยวห่างไหมครับ ปลดบ่วงยังไม่ทันเหลียวอยู่